สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับทูนะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับผมรถบ้านรถมือสองคุณภาพต้องกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับอากาศแจ่มใสนะแดดสว่างจ้าๆแบบนี้นะครับทูนำรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขึ้นชื่อว่าจะเป็นรถสะสมในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนทูการันตีเลยนะครับอย่างเช่นคันนี้ครับ Honda Integra DC5 ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่ง generation นะครับก่อนที่เขาจะเปลี่ยนโฉมนะครับเลิกสายการผลิตของเครื่อง NA แล้วนะครับถัดจาก DC5 ไปคือ FD2 นะครับ2ตัวนี้นะครับทูบอกเลยว่า DC5 น่าเก็บน่าสะสมกว่าเพราะว่าอะไรนะครับ 1 คุณได้รถคุณสมบัติของรถสปอร์ต2ประตูนะครับ2คือ เป็นรถที่เดิมนะครับคันนี้แจ้งเลยว่าเป็นรถที่เดิมจ๋าๆเลยคุณจะไป ตกแต่งเพิ่มเติมหรือเก็บสะสมในคอลเลกชันนี้ทูแนะนำเลยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับ Integra DC5 จากค่าย Honda คันนี้นะครับทูมาเปิดเสนอในราคาแบบเล้าๆเลยนะราคาหน้าเว็บนะครับจะตั้งอยู่เท่าไหร่ตั้งแพงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเอาไปเลยครับ 939,000 บาทครับคุณก็ได้เป็นเจ้าของรถสปอร์ตจากค่าย Honda Integra DC5 คันนี้นะครับผมรายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างเดี๋ยวทูไล่เรียงกันเลยนะครับทุกๆจุดเลยนะครับ แน่นอนครับ1และ โลโก้ H แดงนะครับต้องมีนะครับต้องมีเพราะว่าอะไรเป็นคลาสของรถสปอร์ตของ Honda แล้วนะครับ Honda เขาอาจจะไม่ได้ทำรถสปอร์ตที่เป็นลักษณะหวือหวานะครับแต่จะเป็นรถสปอร์ตซีดานนะครับคล้ายๆแบบว่าใช้งานได้ทุกวันนะครับและข้อดีของ Integra DC5 เนี่ย หน้าไวขับง่ายคล่องตัวนะครับใช้งานได้ทุกวันนะครับผมเสน่ห์ของเขาเลยคือไฟหน้าครับไฟหน้าของ DC5 นะครับก็จะมีลักษณะของเห็นไหมจะมีเหมือนเป็นหยดน้ำตา2หยดนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับเป็นหยดน้ำตา2หยดนะครับแล้วก็รับกับไฟหน้าด้วยดูสวยนะครับจะมีไฟมุมส้มด้วยนะครับเห็นไหมก็ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับเข้ากับโคมดำเนาะก็เข้ากับโคมดำนะครับ สาวก Honda นะครับถูกไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับคุณเห็นรถท่านี้แบบนี้เดิมๆแบบนี้บางคนเนี่ยรีบ วิ่งเข้ามาหาเลยเพราะว่าอะไรรถเดิมๆ DC5 หายากแล้วนะให้ดูที่ฝากระโปรงหน้าดุ่งความเดิมของสีนะครับสีรถ เป็นสีขาวนวลๆนะครับสีขาวนวลๆและก็เป็นสีขาวเดิมๆนะครับไม่เคยกลับสีไม่เคยทำสีไม่เคยเปลี่ยนสีนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับของการเล่นรถแบบนี้ อธิบายให้ฟังในภายภาคหน้านะครับ DC5 นะครับสายการผลิตก็ตอนนี้ก็รวมๆแล้ว10 กว่าปีแล้ว15 ปีโดยประมาณนะครับในตลาด JDM นะครับ Japan Market ที่เขาขึ้นชื่อว่ารถรุ่นไหนจะเป็นรถที่สะสมในแคตตาล็อกนะครับรถรุ่นไหนจะขึ้นชื่อว่ารถเป็นรถวินเทจรถสะสมเข้าขั้นแล้วจะอยู่โดยประมาณอายุ 20 ปีนะครับคันนี้ถ้าอายุ 20 ปีไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามันจะหายาก มันจะหายากและคนจะเก็บสะสมถ้าคุณไม่คว้าไว้ในวันนี้นะครับภายภาคหน้าราคาขึ้นแน่นอนนะครับผมจะหายากอย่างเช่น EK9 ก็ได้ถูกยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ EK9 เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วราคาตกกันอยู่แค่หลักแสนครับทุกวันนี้จะแตะ2ล้านแล้วนี่คือข้อเปรียบเทียบให้เห็นนะครับด้านข้างล่ะมาดูนะครับ DC5 นะครับไฟเลี้ยวของตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ในแก้มข้างอยู่นะเพราะว่าเป็นรถ generation ปี 2000 ต้นๆเองนะครับปี 2000 ต้นๆนะครับบอกเลยว่า ออกมานี่เป็นที่นิยมนะครับณตอนนั้นนะเมื่อ 15 ปีก่อนนะครับในสนาม circuit นะครับในทั้งประเทศไทยก็ดีประเทศญี่ปุ่นก็ดีนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเพราะว่าคนค่อนข้างเอามาใช้ด้วย handling ที่ขับแล้วมันค่อนข้างดีนะครับว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันนะครับผมถึงแม้จะเป็นเกียร์ manual ก็ตามนะครับ มาดูในกระจกมองข้างครับกระจกมองข้างครับเดิมทุกอนูครับคันนี้จะเป็นลักษณะท่าเดิมใช่ไหมสีเดิมนะครับไม่เคยทำสีนะครับสีเดิมๆเลยนะครับ สีเดิมๆในส่วนของ body นะครับเห็นไหมแล้วความโฉบเฉี่ยว ดีไซน์ body ของเขาค่อนข้างลู่ลมนะครับค่อนข้างลู่ลมนะครับขับง่ายนะครับผม รายละเอียดที่ภายนอกต่อนะครับก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตรอบคันครับเป็น part รอบคันแล้วนะครับเห็นไหมก็สวยงามนะครับเห็นไหมจะมี part ชุดแต่งตรงนี้นะอาจจะเห็นมันอาจจะเป็นสีเดียวกันนะครับมองแล้วอาจจะไม่ค่อยเด่นอะไรแต่ตรงนี้มีครับเห็นไหมเป็นชุดของเขา หลัง Type R ชัดเจนนะครับหางหลัง Type R ครับมีมาครบนะครับผมรัดกับแม็กอันนี้มาดูกันว่าแม็กสเปคอะไรมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับคันนี้รัด แม็ก TE มานะครับก้านตรงนะครับรัดยาง225แก้ม40ขอบ18นะครับยางยังใช้ได้อีกยาวนานอย่างแน่นอนนะครับยางใช้ได้ยาวนานอย่างแน่นอนบางคนบอกว่า เอาไปเปลี่ยนอัปเกรดได้ไหม ทูแนะนำแบบนี้ว่า DC5 เนี่ยอันนี้เป็น part เดิมนะเป็น part เดิมบางคนบอกว่าผมเป็นสาย JS บางคนบอกว่าผมเป็นสาย Mugen นะครับคุณก็ไปเลยนะครับเป็นหน้า JS ก็สวยงามนะครับหรือจะไปเป็นหน้า Mugen ก็ได้นะครับตอนนี้ Mugen ก็กำลังมาของสำหรับค่าย Honda นะครับสิ่งที่ผมพูดไปนี้คือเป็นสำนักแต่งนะครับในกรณีคุณไปขายต่อรถเดิมๆแบบนี้ซื้อไปแนะนำอย่าไปทำสีนะครับเปิดหน้าเล่มกลางกันขึ้นมารถไม่เคยกลับสีไม่เคยเป็นสียังไงราคาก็ดี ไฟท้ายนะครับก็จะมีหยดน้ำ2หยดเหมือนกันนะครับรับกับไฟหน้าดีไซน์คล้ายๆกันนะครับไฟหลังก็ค่อนข้างสวยงามนะครับทับทิมแดงคือแดงจริงๆนะครับแดงจริงๆนะครับเป็นไฟเดิมไฟแท้นะครับไม่ได้เอาไฟเซินเจิ้นมาใส่นะรถแบบนี้นะเราอย่าไปเอาของปลอมมาใส่นะพวก part หรือไฟรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะแนะนำว่าเป็นของเดิม standard ดีที่สุดนะครับยังไงก็ดีที่สุดนะครับนี่หางหลัง Type R ก็อย่างที่พูดไปนะครับก็จะมีลักษณะนี้ครับ หางหลังก็จะรับกับตัว body รถพอดีเลยนะพอดีเลยนะครับถ้าซูมภาพออกไปเยอะๆคุณสังเกตว่าตัว ดีไซน์ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างลงตัวนะครับกับ part Type R แบบนี้นะครับผมโลโก้ H แดงครับก็จะมีทั้งหน้าและหลังเลยเหมือนกันนะครับรับกันนะครับเป็น H แดงแท้นะครับไม่มีไม่ได้นะคุณขับรถสปอร์ตของค่าย Honda ที่ยังไงก็ต้องเป็นโลโก้ H แดงนะครับ นะสวยงามไฟเบรกก็มีตรงนี้นะครับอีกหนึ่งดวงนะครับผมก็เป็นไฟเบรกของเขานะครับ ก่อนที่จะเปิดดูอะไรภายในก็แล้วแต่มาให้ดูท่อครับสุดท้ายแล้วนะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual ก็จริงนะครับแต่มีเซ็นเซอร์หลังมีอะไรมาให้นะบางคนบอกเอ้ยเป็นรถซิ่งแล้วมาขับยากหรือเปล่าถอยเข้าซองเป็นยังไงมีเซ็นเซอร์หลังครับ ท่อมากับท่อไทเทเนียมโทดะนะครับอันนี้มาพร้อมกับท่อไทเทเนียมของโทดะนะครับก็ สวยใสครับสวยใสสียังเข้มๆอยู่เลยนะสีของไทเทเนียมยังเข้มๆอยู่เลยนะครับเป็นท่อของโทดะพาวเวอร์นะครับผมตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดว่ารถเดิมไม่เดิมมันเป็นยังไงอ่ะมาดูครับดูยี่ห้อของ body ครับ กาวยางเดิมนะครับ กาวยางเดิมครับสีจะหม่นหมองหน่อยเพราะเป็นสีเดิมเห็นไหมสีจะมีความหม่นหมองหน่อยนะครับเพราะว่าสีของ body ด้านในเนี่ยยังไงมันก็ต้องสีหม่นกว่าด้านนอกนะครับจะบอกอยู่เสมอๆทุกๆคลิปว่ารถเดิมนะครับ ข้างนอกฉ่ำข้างในฉ่ำอย่างนี้สันนิษฐานได้เลยว่าไม่ใช่นะครับแต่ข้างนอกฉ่ำข้างในขุ่นๆแบบนี้ถูกต้องครับตรงตามตำรานะครับเพราะว่าอะไรสีด้านในเนี่ยมันจะเป็นสีที่เขาไม่ได้ทำฉ่ำเงาครับ เป็นรถสปอร์ตก็จริงนะครับแต่สามารถใส่สัมภาระเนี่ยทูบอกเลยว่าไม่แพ้รถ class luxury เลยนะไม่แพ้รถ class luxury เลยความกว้างขวางครับด้านหลังนะครับเป้ใบใหญ่ๆไปได้ 4-5 ใบครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ2ใบสบายๆนะครับ บางคนบอกว่าชอบเหลือเกินชอบแบบนี้นะครับแต่ทางบ้านไม่เข้าใจว่าเป็นรถสปอร์ตแล้วมันใช้งานยากไหมแล้วสัมภาระล่ะแล้วการใช้งานล่ะมันใช้สอยคุ้มค่าหรอกับราคาที่ซื้อมานะครับบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับเก็บไปภาคหน้าก็มีกำไรนะครับผมเห็นไหมนี่ความกว้างนะครับเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับผมว่าเขามีอะไรมาบ้างเปิดมา1ชั้นครับก็จะเป็นอุปกรณ์ทั่วไปนะครับผมตรงนี้ไม่โดดเด่นอะไรนะครับ นี่ครับยางอะไหล่มีครับแต่ผมจะให้ดูถึงความเดิมครับนี่ body ได้เห็นถึงเนื้อ body นะครับแสงอาจจะส่องเข้าไม่เยอะนะต้องขออภัยด้วยนะครับแต่อยากโชว์นะครับเพราะว่าอะไรเนี่ย ดูปุ๊บรู้เลยรถไม่เคยทำสีนะไม่เคยกลับสีแน่นอนอันนี้สบายใจได้ก็อย่างที่บอกไปว่าคุณซื้อไปอีก10ปีข้างหน้ารถคันนี้ก็จะมีอายุประมาณ25ปีกว่าๆนะครับ เปิดมาแบบนี้เขาเรียกว่าตรงตำราตรงปกตรงแคตตาล็อกนะครับยังไงก็มีกำไรเน้นย้ำว่ายังไงก็มีกำไรถ้าคุณไม่ซื้อไปผมจะเก็บเองแล้วนะครับวันนี้ สุดท้ายแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีพวกม่านบังอะไรของเขานะครับเป็นเวลาเราใส่สัมภาระไปตรงนี้มันก็จะดูไม่โบนะครับตรงนี้ก็มีตรงนี้มาปิดมาบังช่วยให้นะครับผม เป็นพรมแดง ซับข้างแดงครับนะให้อารมณ์ดูสปอร์ตแน่นอนครับสีขาวกับสีแดงนะครับดูแล้วแน่นอนลงตัวนะครับผมนี่ขออนุญาตเดี๋ยวเปิดพรม body รถให้ดูนะอันนี้เป็นพรมรองพื้นทั่วไปนะครับนี่นะครับเป็นพรม body นะครับเป็นพรมแดงนะครับผมก็สปอร์ตสุดๆแล้วนะครับเห็นไหม เรียบหรูนะครับและดูสปอร์ตใช้งานได้ทุกวันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเบาะ Recaro นะครับคู่นะครับเป็นเบาะ Recaro คู่นะครับเป็นเบาะแดงนะครับเป็นเบาะ original เลยนะครับเดิมๆตรงปกนะถ้า DC5 เนี่ยขับกันก็ต้องเป็น Recaro แดงนะครับผมแล้วแต่ชอบแต่ถ้าสไตล์อเมริกาเขาจะเน้นเป็นโทนดำฝาดำอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรถ Japan เนี่ยหรือรสนิยมของคนฝั่งเอเชียนะครับจะ ถ้าขึ้นชื่อว่าขับ DC5 แล้ว80%จะเน้นแดงเพราะมันเข้ากับพรมนะครับเพราะมันเข้ากับพรมแดงนะครับก็นี่ได้เบาะ Recaro แรงคู่ไป1คู่นะครับผมสวยงามนะครับก็เพจชัดเจนนะครับ Integra เห็นไหมใช้ R นะครับชัดเจนนะครับผม นะสวยงาม มาดูในส่วนคอนโซลต่อครับเดี๋ยวจะเข้าในส่วนของตัวอื่นๆนะครับคอนโซลครับดำคือดำสนิทนะครับดำคือดำสนิทถามว่าทำไมต้องให้ดูแบบนี้รถแบบนี้นะครับ ภายนอกไม่สวยยังพอทนนะครับแต่ภายในจะต้องใสสะอาดเพราะว่าอะไรเราใช้ชีวิตอยู่ภายในรถครับแล้วก็มาส่วนพวงมาลัยครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย Momo นะครับก็ตรงตาม generation ยุคเขานะครับบางคนอาจจะไปเปลี่ยนเป็นพวงมาลัย Nardi ก็ได้ครับแต่ผมมองว่ามันอาจจะเกิน generation เขาหน่อยนะ รถยุค 2000 ต้นๆนะครับ Momo ยังไงก็ต้องมานะครับยังไงก็ต้องมานะ match กันเลยนะครับผม นะ ความเป็นรถสปอร์ตนะครับมันจะให้เงียบๆเหมือนรถไฮบริดรถ EV ไม่ได้นะครับเสียงต้องมานะขออนุญาตเหยียบให้ฟังนิดหนึ่ง 2,500 รอบครับ นะขออนุญาตดับเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง ข้อดีของเครื่อง K20A นะครับหรือรถ NA จากค่าย Honda เนี่ยข้อดีคือเป็นรถขยี้ครับรถใช้รอบสูงนะครับขยี้เข้าไปเลยคุณกวาดรอบไปเลยสูงๆแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์อันนี้คือความดีคือเสน่ห์คือความสนุกของรถ NA จากค่าย Honda และที่สำคัญพอ เป็นเครื่อง K20 นะผมขอใช้ภาษาปากกันก็ถือว่าเป็นเครื่องที่มีแรงม้า ค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงขับสนุกนะครับตอบสนองดีนะครับแล้วก็ทำ top speed ได้ไม่น่าเกลียดนะครับบางคนบอกว่า เอ้ยเกิดแบบเป็นรถสปอร์ตแต่เป็น NA top speed จะดีไหมอัตราเร่งจะดีหรือเปล่าแนะนำให้มาลองนะครับหน้าปัดพวงมาลัยหน้าปัดหน้าจอกันบ้างหน้าปัดก็จะดูสไตล์ manual แต่มีความเป็นรถสปอร์ตในยุค 2000 นะครับ เห็นไหมมีความเป็นรถสปอร์ตในยุค 2000 นะครับ จะไม่ได้ค่อยมีความเป็นดิจิตอลเท่าไหร่นะครับ ยังมีความดิบความเถื่อนของสไตล์ DC5 นะครับ ผมขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ เพราะรถของเขาเป็นรถสไตล์ดิบเถื่อนนะ หัวเกียร์ครับ ก็เป็นหัวเกียร์ไทเทเนียมนะครับ เกียร์ 5 speed นะครับ ถุงเกียร์ก็จะเป็นดำด้ายแดงนะครับ รับกับพรมแดงและเบาะแดงนะครับ ก็ดูสปอร์ตนะครับผม ออปชั่นภายในรถอาจคุณจะไปเปรียบเทียบกับรถปี 2020 ไม่ได้นะครับ ตรงผมพูดอย่างนี้นะ คือเอกลักษณ์ของเขานะครับ รถ Japanese JDM นะครับ Domestic เนี่ยบอกเลยว่าเสน่ห์มันคืออารมณ์ประมาณนี้นะครับ อารมณ์แบบเรียบๆ มีความดิบๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ มาถึงฝ้าด้านบนครับ ฝ้าด้านบนจะเป็นสีดำนะครับ อาจจะมองไม่แน่ใจจะมองเห็นเด่นชัดหรือเปล่านะ จะเป็นฝ้าดำนะครับ เป็นฝ้าดำนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีขาดไม่มีเย็บนะ ถามว่าทำไมต้องพาดูถึงยันฝ้า เพราะว่าเป็นรถแบบนี้มันเป็นรถแคตตาล็อกนะครับ มันเป็นรถแคตตาล็อกทุกอย่างทุกอนูของตัวรถนะครับ มันจะต้องเป๊ะ มันเป็นรถสมมันเป็นรถสะสม เป็นรถออกโชว์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพรมแดงทั้งผืนนะ เป็นพรมแดงเหมือนกันนะครับ โอ้สบายนะ หัวไม่ชนนะครับ หัวไม่ชนนะ ทูสูง100ประมาณ 75 นะครับ หัวไม่ชนนะครับ สนใจถูกใจจริงๆ โทรมาครับ 083-222-2203 ครับ เดี๋ยวทูให้คำปรึกษานะครับ เป็นเคส by เคสเลยว่าคุณมีลักษณะเครดิตประมาณไหน เคยผ่อนอะไรมาไหมนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ ค่าย Honda นะครับ ถ้าเป็นรถพวกตัว Type ซิ่งซิ่งอย่างเงี้ย Type S Type R อะไรพวกนี้นะ เขาจะให้พวกเป็นพรมแดงมานะครับ แล้วคุณรู้ไหมพรมแดงไปซื้อแยกเนี่ยผมใช้คำว่าพรมแท้นะ ไม่ใช่พรมไทยทำนะ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับ ผมบอกเลยนะครับ รถ Honda ไม่หมูนะครับ พวกหน้าจอ Spoon อะไรอย่างเงี้ยผมคุณรู้ไหมเขาขายกันหลักแสนแล้วนะทุกวันนี้นะครับ นี่คือเดิมนะครับ ไม่ได้ไปเปลี่ยนเป็นฝาคาร์บอนมานะครับ ถ้าคุณไปเปลี่ยนฝาคาร์บอนมานี่ไม่มีครับ ไม่มีเพจไม่มีสติกเกอร์ ไม่มีแผงกันความร้อนไม่มีนะครับ อันนี้คือความเดิมนะครับ เห็นไหมผมให้ดูนะกาวยางนี่หน้าจมูกของกระจังหน้ายังอยู่เลยนะเห็นไหมนี่กาวยางยังอยู่เลยนะครับ โคตรเดิมจริง ฝาดงฝาแดงนะครับ สวยงามนะครับกองก็เป็นกองคาร์บอนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกองของซัตโกะหรือเปล่านะ หรือน่าจะเป็นซัตโกะนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทรงนี้นะ อันนี้นะครับ กองก็เป็นกองคาร์บอนนะครับนะ เป็นไทเทเนียมนะครับ ตรงนี้เป็นไทเทเนียมนะครับ มีของครับ มีของแต่ไม่ใช่ถึงว่าเป็นของซิ่งจนคุณไปทำต่อไม่ได้นะครับ มันก็เป็นความเดิมครับ มันก็มีแค่เปลี่ยนเป็นคอกองไทเทเนียมอะไรประมาณนี้ครับนะ เปลี่ยนให้รถมันดูเปิดมา เอ้ยมันโอเคนะ มันมีของนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่คุณก็สามารถไปตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ เห็นไหมนี่คือเสน่ห์ของรถเดิม วันนี้ครับทูมาเสนอขายเจ้า DC5 คันนี้เพียง 939,000 บาทครับ ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ คุณมาตาม Google Map เลยพิมพ์ว่ากฤษฎากู๊ดคาร์แค่นี้พอไม่ต้องพิมพ์เยอะนะครับ Google Map พาคุณนะครับ มาถึงหน้าโชว์รูมของเราอย่างแน่นอนครับ หรือ บริเวณใกล้ๆนะครับใกล้เคียงนะครับอยากจะให้ผมขับรถไปให้ดูเราก็ยินดีนะครับนะยินดีขับรถไปให้ลูกค้าดูถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมเห็นไหมกลัวโดนแย่งไปอดใจไม่ไหวโทรมา 083-222-2203 ครับ 083-222-2203 ครับเข้ามาดูตัวจริงนะครับเข้ามาดูเข้ามาลื้อเข้ามาชมกันนะครับว่ามันสวยทุกอนูอย่างที่ทูพูดหรือเปล่านะครับเรียนเชิญเลยจริงๆนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ได้มีแค่รถสปอร์ตไม่ได้มีแค่รถ ประเภทใดประเภทหนึ่งเรามีครบตั้งแต่เครื่อง 1,000 ซีซีจนถึง 3,700 ซีซีนะครับหรือซูเปอร์คาร์ก็มีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ ทูและทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ